สวัสดีค่ะ วันนี้มีเรื่องมาเล่าให้ฟังนะ วันนี้ได้ผ่านวัดเซร้างที่อยู่ตรงหลังสถานีรถไฟบางปะอิน อยู่ด้านหน้าของโรงเรียนบางปะอิน หรือโรงเรียนวัดเซ มีเรื่องเล่าก็คือเมื่อย้อนไปเมื่อ สี่สิบ กว่าปีมาแล้ว ตัวผู้เล่าเองได้ไปสอบเพื่อจะเรียนต่อทางด้านเอ่อบัญชีก็คือไปเรียนที่โรงเรียนวิทยาลัยพาณิชย์แห่งหนึ่ง ก็ตอนนี้ก็เป็นราชมงคลไปแล้ว ในตอนครั้งนั้นเนี่ยผอ.ของวิทยาลัย ตอนหลังเราได้ทำเรื่องที่จะย้ายกลับมาที่บ้าน เพราะมีปัญหาเรื่องที่พัก ที่ณที่วิทยาลัยแห่งนั้น เอ่อ ก็ได้เจอกับผอ.ของวิทยาลัย ท่านรู้ว่าเราเนี่ยเป็นคนอยู่ที่อยุธยาก็ถามว่ารู้จักวัดเซไหม เพราะว่าท่านเคยฝันถึงวัดเนี้ย แล้วถามหาว่าเธอรู้จักไหม เราก็บอกว่าเรารู้จัก ท่านก็เล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นในความฝันของท่านให้เราฟังว่า มีวันหนึ่งท่านฝันว่า เอ่อ วัดเนี้ยเป็นวัดร้าง วัดเนี้ยเป็นวัดที่ในความฝันนะ สร้างตั้งแต่ในอดีตก็คือตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา แล้วก็ตัวท่านเองเนี่ยในความฝันว่าท่านเคยเป็นแม่ทัพ ณ วัดเนี้ยจะมีพระอยู่ห้าองค์ แล้วก็จะเป็นวิหารที่ไม่สามารถสร้างหลังคาได้ ถ้าสร้างก็คือจะเกิดเหตุเพศภัย คืออาจจะมีลมมีลมพายุ หรือว่าฟ้าผ่าทำให้หลังคานั้นไม่สามารถอยู่ได้ ก็ที่จริงตรงนั้นก็เป็นเป็นจริงอย่างนั้น สร้างหลังคาไม่ได้ ก็จะต้องมีเรื่องราวที่ทำให้พระทั้งห้าองค์เนี้ยต้องอยู่กลางแจ้ง ก็คือหลังคาต้องพัง อาจจะเป็นด้วยปาฏิหาริย์ขององค์เทพเทวดาที่รักษาองค์พระที่ท่านปรารถนาที่จะอยู่แบบกลางแจ้งแบบนั้นก็เป็นได้ แล้วตัวผอ.ที่เล่าให้ผู้เล่าฟังว่าท่านสมัยก่อนที่ในอดีตในฝันนะ ท่านเคยเป็นแม่ทัพ แล้วก็มีทหารเขาเรียกทหารคู่กายเหรออีกสี่คน แล้วคือพระที่เป็นพระพุทธรูปเนี่ยก็เหมือนสร้างเพื่อเป็นตัวแทนของท่านและเหล่าทหารที่เป็นถ้าสมัยนี้เขาเรียกอะไรทสเหรอคือทหารคนสนิททั้งทั้งสี่ท่านนั้น เมื่อเออสมัยก่อนจะสร้างพระแทนตัว ก็คือองค์ใหญ่เนี่ยเปรียบเสมือนเป็นตัวท่าน น่าจะเป็นเมื่อท่านสิ้นสิ้นชีพลงในยุคนั้นมั้ง แล้วก็เหล่าทหารที่อยู่เป็นคนสนิทของท่านทั้งสี่ท่านด้วย ก็จะสร้างเอ่อเป็นองค์พระขึ้นมาแทนระลึกถึง ในกลุ่มแม่ทัพและก็ทหารทั้งสี่คนนั้น ท่านเล่าประมาณนี้นะคะก็เป็นเรื่องราวที่ไปเจอมาโดยบังเอิญ แล้วก็เป็น เรื่องเล่าที่แปลก ที่เกี่ยวกับสถานที่ที่มีอยู่จริง เรื่องนี้ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ได้รับฟังมาแบบแปลกๆนะคะนี่คือเรื่องเล่าที่ไปเจอมาเกี่ยวกับพระพุทธรูปกลางแจ้ง ที่อยู่วัดเซล้างค่ะ แล้วอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป หากคุณชอบอย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ให้เพื่อนๆของคุณได้รับชมด้วยค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ